หลังจากผ่านครึ่งแรกไปเนี่ยหลายคนพูดมาเยอะมากๆครับว่าตาริกแกจะเทพไปไหนใช่ไหมครับแต่อย่างหนึ่งที่เรางงมากกว่าก็คือตาแกเอาเวลาจากไหนไปประดิษฐ์วะเนี่ยแต่ช่างเถอะไม่ต้องเสียเวลากันมากครับเพราะคลิปนี้ก็จะมีอีกหลายสิบชิ้นเลยแหละครับไปลุย เครื่องบดช็อตช็อตนี้เป็นช็อตที่ริกหัวร้อนมากๆที่โดนพวกไดโนเสาร์หัวก้าวหน้าทำหน้าแตกต่อหน้าทุกคนที่ปืนข้ามประตูมิติมันเทพกว่ามากๆแถมยังให้มาใช้อันหนึ่งด้วยนะริกก็เลยเปิดเครื่องบดในโรงรถบดปืนน่าจะเละเป็นขี้คอหาหักหน้าเขา แว่นสแกนกำแพงที่สี่ แว่นนี้เป็นแว่นที่ริกสวมให้กับมอร์ตี้แล้วก็ตัวเองด้วยเพื่อมองสิ่งต่างๆในกำแพงที่สี่ที่มันอยู่ตรงหน้าเราด้วยแหละเพียงแต่เรามองไม่เห็นก็เท่านั้นแถมยังแซวคนดูอีกด้วยว่าเขาชอบมี react กับคนดูและรู้ว่าตัวเองเป็นตัวละครอีกด้วยนะและนั่นหมายความว่าริกเขารู้อยู่เสมอนั่นแหละว่าคนดูกำลังมองพวกเราอยู่ตลอดรีโมทเปิดประตู meta หลังจากสวมแว่นปุ๊บริกก็พามอร์ตี้เดินไปที่ปากประตูที่เจ้าลีออนความเดิมมันหนีไปและใช้รีโมทเปิดประตู meta เปิดช่องว่างนั้นออกเห็นเป็นโลก meta ที่กว้างใหญ่ที่รวมทุกเรื่องเล่าทั้งหมดของทุกๆจักรวาลเอาไว้ไม่ว่าจะหนังเกมหรือการ์ตูนมีครบ สนามต้าน meta อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ริกเอาไว้ใช้ป้องกันเหล่าร้ายที่มาจากโลก meta ครับใครก็ตามที่ไม่ได้มาจากโลกจริงจะไม่สามารถแตะตัวเขาได้เลยเครื่องปาดเนยกลับมาอีกครั้งเราจะได้เห็นเครื่องปาดเนยใน อี พี ที่เจ็ดนี้อีกครั้งและเหมือนว่าเจ้านี่จะได้รับหน้าที่สุดน่าเบื่ออีกแล้วอย่างการให้มันคอยดึงคันโยกเปิดประตูให้กับเบลดคอนใช่ครับหน้าที่มีแค่นั้นเลย โอ้ยแค่คิดก็น่าเบื่อแทนแล้วอะ เครื่องกลับสู่ความเป็นจริงหลังจากริกกับมอร์ตี้หมกตัวอยู่กับโจเซฟแคมเบลในมิติ meta สักพักหนึ่งริกก็ประดิษฐ์เครื่องกลับสู่ความเป็นจริงเสร็จสักทีทำให้ริกกับมอร์ตี้สามารถกระโดดกลับเข้าสู่ intro ตัวเดิมได้สำเร็จระเบิดทำลายล้างเปิด อี พี ที่แปดมาเราจะเห็นริกระเบิดปราการที่มอร์ตี้กำลังยิงปืนอยู่เลยซึ่งระเบิดทำลายล้างนี้สามารถกำจัดฐานทัพลงได้ในชั่วพริบตาและดูดมันเข้าหลุมดำไม่ต้องเหลือซากกันไปเลยยาน Space Cruiser โฉมใหม่ จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเท่าไหร่หรอกนะครับมีที่เสริมเข้ามาก็คือโหมดล่องหนที่ป้องกันการถูกขโมยด้วยไฟฟ้าช็อตเพิ่มเติมอีกนั่นเอง ปืนหลอมละลาย หลังจบศึกขำๆกับมิสเตอร์นิมบัสก็มีเหล่าร้ายรายล้อมหมายจะเอาชีวิตของริกเพื่ออัปเกรดโปรไฟล์เหล่าร้ายกันเพียบเลยซึ่งตัวที่ดูอนาถที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าคุกกี้แมกนีโตวายร้ายตัวแรกนี่แหละครับที่เป็นช่วงที่ริกเหนื่อยและเบื่อกับพวกฮีโร่ยุคเก้าสิบอยู่พอดีเลยโดนปืนหลอมละลายยิงใส่จนเหลือแต่ขาแบบนี้เลย ชุดฮีโร่ของเจอรี่หลังจากเจอรี่ซัดกับพิสมาสเตอร์จนชนะมาได้เนี่ยเขาก็ได้รับเลือกจากดวงกลมแห่งกาแล็กซี่แต่กลับใช้พลังของรางวัลดวงกลมนั้นไม่ได้ริกก็เลยโดนครอบครัวกดดันให้สร้างชุดฮีโร่ให้เจอรี่เฉิดฉายสักทีจึงเป็นที่มาของชุดฮีโร่ชุดนี้ที่มีพลังทำลายล้างระดับดาวแตกทั้งดวงได้เลย เออแล้วให้คนอย่างเจอรี่มันใส่เนี่ยนะ ปืนแมลงวันโดยปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ริกใช้ยิงใส่ครูโกลเด้นโฟตอนไปหาหมอว่องครับเพื่อที่เขาจะแซงคิวนั่นแหละแต่สุดท้ายกลับโดนหมอว่องด่าริกเลยต้องใช้ปืนยิงให้ครูกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม โฮโลแกรมข้ามมิติ เป็นไอเทมที่ริกโชว์ให้หมอวองดูความชิบหายที่เจอรี่ในชุดฮีโร่ได้ก่อเอาไว้ ปืนขยายโมเลกุล ริกได้ใช้ปืนนี้ลักลอบเข้าไปในบ้านของพิสมาสเตอร์ที่ขาดการติดต่อ โดยสลายโมเลกุลของประตูให้แตกออก จนเขาสามารถเดินผ่านเข้าไปได้แบบไม่ต้องใช้กุญแจเลยนั่นเอง ปืนเย็บแผล แถมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยดันมาเจอพิสมาสเตอร์นอนแอ้งแม้งอยู่ ริกเลยใช้ปืนเย็บแผล เย็บข้อมือให้หมอนั่น แต่ก็ดูจะไม่ทันการซะแล้ว headphone กระตุ้นชีพจร และหลังเย็บแผล ริกได้ใช้ headphone กระตุ้นชีพจรของพิสมาสเตอร์ให้กลับมาโดยระบบไฟฟ้าสถิต แล้วก็ตามด้วยเครื่องปั๊มหัวใจพกพาที่ริกใส่เข้ามาในร่างกายดัดแปลงด้วย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามพิสมาสเตอร์ได้จากไปแล้ว ชุดพิสมาสเตอร์ฉบับอัปเกรด ริกซานเชสสานต่อเจตนารมณ์ที่จะให้คนมองว่าพิสมาสเตอร์อยากเป็นคนดี ด้วยการสวมชุดของเขาออกปฏิบัติภารกิจ สร้างภาพลักษณ์ดีๆให้กับชื่อพิสมาสเตอร์และยังได้อัปเกรดชุดเพิ่มเติม จากต้องใช้ยานร่อน ตอนนี้กลายเป็นไอพ่นฉี่เรียบร้อย เรียกว่าเทพขึ้นแต่ก็น่าแขยงมากขึ้นด้วยนั่นแหละนะ เครื่องดูดซับพลัง โดยในฉากก่อนจบตอนนี้ ริกได้โยนระเบิดมหาปลัยออกไปตรงภูเขา ก่อนมันจะระเบิดออก ซึ่งแรงระเบิดระยะเกือบเผาคนนั้นทำให้ทั้งริกและเจอรี่สามารถตายได้เลย แต่ดีที่ริกใช้เครื่องดูดซับพลัง ดูดพลังจากดวงกลม และใช้มันเป็นเกราะป้องกัน ทั้งคู่ก็เลยไม่โดนลูกหลงจากระเบิดลูกนั้น ปิดฉากซีนเสียสละของพิสมาสเตอร์ลงอย่างสวยงาม ดาบ เอ ไอ เรียนรู้ skill การต่อสู้ โดยดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ริกยื่นให้กับมอร์ตี้ไว้สู้กับราชาดวงอาทิตย์คนปัจจุบัน ซึ่งฟังก์ชันของดาบจะเรียนรู้การต่อสู้ของศัตรู หรือจำภาพของนักสู้คนนั้นๆมา ซึ่งดาบเล่มนี้เพิ่งจะดูเรื่องเบลดมาด้วย ทำให้ skill ดาบของมอร์ตี้โหดจัดมากๆ จนชนะราชาดวงอาทิตย์มาได้ในที่สุด กระจกบ้านสุดไฮเทค โดยในตอนที่บุตรแห่งจันทรากำลังรุกรานดวงอาทิตย์ที่กำลังอ่อนแอ เพราะขาดผู้นำที่แข็งแกร่งคอโฮสมิธที่มองจากโลกก็เห็นเหตุการณ์นี้ผ่านกระจกบ้านของตัวเองด้วย ในตอนนี้เองเราถึงรู้ว่ากระจกบ้านหลังเนี้ยมันเทพมากๆ เพราะมันไปจอสแกนสิ่งแปลกปลอมได้อีกด้วย จูปลอมที่กันพลาดถึงสามชั้น หลังจากมอร์ตี้ตัดสินใจเสียสละจูของตัวเอง เพื่อทำให้เสถียรภาพของระบบสุริยะกลับคืนมา แต่ทุกคนหารู้ไหมว่าริกกับมอร์ตี้ได้เตรียมกันมาแล้ว โดยริกสัญญาว่าจะทำจูปลอมแบบโคตรปลอมที่สุดให้กับมอร์ตี้ ซึ่งเตรียมมาให้ถึงสามลำเลยทีเดียว ลำแรกจูโฮโลแกรมเทคโนโลยีนาโนที่จะงอกออกมาแทนจูจริงเป็นอันดับแรก แต่กลับโดนสกัดดาวรุ่งต้องเข้าเครื่องสแกนซะก่อน ริกเลยต้องปิดการทำงานให้แบบกระทันหัน เดือดร้อนถึงจูโคลนฉบับฉุกเฉินที่ต้องเอามาสวมแทน แต่ก็ต้องเข้าเครื่องตรวจจับอีก ทีนี้แหละถึงคราวไม้ตาย จูจากมนต์คาถาที่มอร์ตี้ซ่อนเอาไว้ ก็โดนแม่มดตรวจจับได้อีกเช่นเคย เรียกว่าไม้ตายใช้ไม่ได้และจนเหลือแต่หนอนน้อยของจริงแล้ว ทั้งคู่เลยต้องวิ่งเผ่นแนบหนีไป ดาวเทียมโทรจิตนาโน ซึ่งก่อนที่ตาหลานจะเตรียมกันวิ่งหนีเนี่ย เราจะได้เห็นโทรจิตนาโนของริกที่แอบติดให้กับมอร์ตี้ โดยโทรจิตนี้เชื่อมต่อกันผ่านดาวเทียมโทรจิตนาโนทำให้ทั้งคู่สามารถคุยกันผ่านโทรจิตได้แบบไม่มีใครได้ยินนั่นเอง บ่อลาวาปลอม และท่าไม้ตายของริกก็กลับมาอีกครั้งกับการหนีปัญหาทุกอย่าง จากแต่ก่อนคือบ่อน้ำกรดปลอม แต่ตอนนี้พี่แกเล่นใหญ่มาก หลอกคนทั้งระบบสุริยะให้ตายใจด้วยบ่อลาวาปลอมแม่มซะเลย และก็ใช้ได้ผลจริงๆด้วยนะครับ ทุกคนเชื่อสนิทใจทำให้ริกกับมอร์ตี้หลุดพ้นจากวงจรตัดจู่มาสักที และก็กลายเป็นตำนานของดวงอาทิตย์แบบงงๆ เครื่องวาร์ปชั่วขณะ คือไอเทมนี้มันถูกใช้ได้อย่าง what the มากๆ เพราะดูจากประโยชน์ของมันแล้วนะ คือน่าจะใช้ได้จริงและเทพมากด้วย แต่ตาริกแกกลับใช้มัน acting เป็นโอบิวันให้มอร์ตี้ในบทดาร์ธเวเดอร์ฟันจนตัวเองตายกลายเป็น Force ซะอย่างนั้น ริกบอทหุ่นยนต์ริกผู้แสนดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความจริงสุดช็อกของมอร์ตี้และครอบครัวอีกครั้งที่มารู้ทีหลังว่าเบื้องหลังความแสนดีของริกที่ดีจนน่าใจหายในช่วงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นหุ่นยนต์ริกบอทที่ริกตัวจริงให้ทำให้ครอบครัวมีความสุขซะอย่างนั้น ซึ่งครอบครัวสมิธมีความทรงจำไม่ดีมากๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์และการถูกหลอกสุดท้ายริกบอทก็เลยโดนบอมสเละโดยครอบครัวสมิธแต่ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งซะอย่างนั้นเครื่องดูดใจในตอนที่มิสเตอร์พีมาที่ฐานลับของริกนั้นจะมีลูกน้องคนหนึ่งที่ซนและไม่ฟังคำเตือนของริกจนเผลอไปเล่นเครื่องดูดใจที่มีฟังก์ชันสลายโมเลกุลทำให้หมอนั่นสลายกลายเป็นผงอย่างรวดเร็วอนาถไปในที่สุด Worthy Saber lightsaber อัจฉริยะหลังจากมอร์ตี้เผลอทำ lightsaber ที่ริกบอทให้ตกเป็นแนวดิ่งก็มีการช่วยเหลือต่างๆมากมายเพื่อไม่ให้มันตกไปอยู่ที่แกนโลกจนโลกแตกเป็นสิ่งเสี่ยงแต่ก็ไม่ได้ผลอยู่ดีสุดท้ายริกเลยต้องออกโรงด้วยการใช้ Worthy Saber lightsaber อัจฉริยะที่มี gyroscope ในตัวพร้อมควบคุมด้วย เอ ไอ เป็นตัวไปทำลายดาบนั่นแต่มันกลับฉลาดไปหน่อยทำให้มันไม่เชื่อฟังคำสั่งไปก่อความวุ่นวายที่นอกเส้นทางซะงั้นยานขุดเจาะหลัง lightsaber ของริกงองแงมากๆสร้างยานขุดเจาะลำใหม่ขึ้นมาโดยให้มอร์ตี้กับมิสเตอร์พีไปเก็บงานสุดท้ายก็ทำสำเร็จมอร์ตี้ได้ดาบกลับมาครองแต่ถูกมิสเตอร์พีติ่งสตาร์วอลรุ่นเดอะยึดไปเฉยเลย เครื่องสแกนตำแหน่งของริกไพรม์และสำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ปรากฏในริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่หกจะเป็นชิ้นไหนไปไม่ได้ครับนอกจากชิ้นที่น่าจะเป็น key man สำคัญในซีซั่นที่เจ็ดกับเครื่องสแกนตำแหน่งของริกไพรม์โดยริกซีหนึ่งสามเจ็ดได้นำไอเทมต่างๆที่ได้จากตอนสู้กับริกไพรม์ใน อี พี แรกมาวิเคราะห์และดัดแปลงจนสามารถระบุตำแหน่งของหมอนั่นได้ในที่สุดแต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยพวกเราได้แต่รอติดตามกันและหวังว่าเร็วๆนี้คงจะมีข่าวดีเกี่ยวกับริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่เจ็ดบางได้เลยครับและนี่ก็คือไอเทมทั้งหมดเจ็ดสิบสามชิ้นที่โผล่มาในริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่หกนี้แล้วนะครับชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและตอนนี้ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับใครยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ